อ่ะพี่หมอขาอ่าวันนี้มาแสดงซีรีส์วายเรื่องแรก
ครับ
เฮ้ยรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกยังไงล่ะฮะก็ก็ดีใจนะฮะที่ได้มาร่วมเล่นเอ่อซีรีส์กับน้องๆนะครับก็เขาเรียกว่าอะไรคิดว่าจะหมดยุคหมดวัยไปแล้วอะไรเงี้ยเออแต่ก็แต่ก็ได้มีโอกาสอีกหนึ่งรอบก็ถือว่า
เออ
เป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็สนุกดี
เออแต่
วายเรื่องแรกเป็นไงบ้างคะ
วายเรื่องแรกเป็นยังไงบ้างล่ะจริงๆก็ต้องบอกว่าไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ไม่ ไม่ได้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  เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนแบบ เราไม่ได้มาเป็นแบบคู่หลักอะแต่ว่าเรามาเพื่อแบบเสริมทัพหรือว่าแบบเพิ่มความเข้มข้นให้กับ เรื่องนี้แล้วก็จุด turn point ของคู่หลักเขาอะมันจะแข็งแรงมากขึ้น
อ่า
แต่เราเป็นคู่คู่จิ้นก่อนใครเลยนะพี่ริท
อ่า เราคือคู่จิ้นก่อนใครแต่เราไม่มี
อ่าสมัยก่อนคือเราก่อนเลยนะ
เราคือเรียลลิตี้ไงเราไม่มีเราไม่มีซีรีส์ไงสมัยนั้นไง
แสดงว่าตอนนะตอนนั้นถ้ามีซีรีส์ต้องเป็นคู่เราเลย
อืม โอ้โหถ้าเกิดเป็นสมัยนั้นใช่ไหมถ้ามีซีรีส์ก็คงได้เล่นเนาะเออสมัยนั้นแต่มันไม่มีจริงๆอะเนาะ
เออ อุ๊ยเราเราเคยคิดชื่อชื่อซีรีส์ในใจไหมว่าถ้าเราจะได้เล่นตอนนั้น
เออ <laughs> ไม่ไม่น่ามีไม่น่ามีนะเออ
เออเออเออแต่ว่าหน้าเนอร์เองเราก็ยังได้อยู่
อืม อุ้ย
ไปในโทนเดียวกับน้องๆได้อยู่เลย
อุ้ยสาธุเราขอบพระคุณฮะแล้วก็คือเอ่อตัวเล็กหรือเปล่าตัวเล็กเท่าเด็กๆอะไรเงี้ยครับส่วนหน้าก็คือเอ่อทำเอา
หล่อเลย เออ อ่า
<laughs> ทำเอาก็คือ
<laughs> ไม่ปฏิเสธตรงนี้
เอาเอาก็คลินิกก็คือเครื่องอยู่ข้างๆนะครับ
เออ อ่า
อยากเอ่อจะเข้าฉากวันนี้เอ้ยอันนี้ต้องหน้าใสหน่อยก็ เออนิดนึงก่อน
อ่า
เติมก่อนไปอะไรอย่างเงี้ยเออ
อันนี้อันนี้ก็คือกำลังจะเข้าไปเลยเรื่องของการขายธุรกิจแล้ว
เออไม่เข้าก็ได้
อ่ะยังไงคะ The List The List เป็นยังไงบ้างคะ
<laughs> ก็ เดี๋ยวนะ
The List ไปถึง The List แล้วตอนนี้เราไปถึง list เร็วเลย
ไปถึง The List แล้วเหรอก็คือก็จริงๆ
จ้า
ทุกวันนี้ทุกวันนี้ทำหลักๆ ก็คือทำคลินิกนั่นแหละทำ The List คลินิกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อเนี่ยก็ใช้เวลาเวลาบางส่วนในการที่จะมาทำงานในวงการบันเทิงอะไรเงี้ยครับ อย่างเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่รับเข้ามาเพราะว่าตอนนั้นเขาบอกว่าเอ้ยเรารับเชิญแล้วก็ถ่ายอยู่จำนวนตอนเท่านี้เท่านี้เท่านี้เราดูแล้วเอ้ยเรารับได้แล้วก็ มาร่วมเล่นกับเขาอะไรเงี้ยครับ
หนักไปทางธุรกิจมากกว่าใช่ไหมครับพี่ริท
ช่วงนี้ใช่ครับตอนนี้ทุกวันตอนนี้โฟกัสอยู่ที่ธุรกิจหมดเลย
อืม
ใช่แล้วก็งานวงการบันเทิงก็คือต้องต้องเอ่อรับทีละงานแล้วก็ไม่รับเยอะเกินไปเพราะว่าไม่งั้นมันไม่มีเวลาไปทำ ทำส่วนธุรกิจเงี้ยครับอืม
แต่รายได้ด้านวงการบันเทิงมันก็เยอะนะหมอ เราอย่างไง
รายได้ด้านวงการบันเทิงก็เยอะจริงๆจริงๆเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเนื่องจากการทำงานคลินิกแล้วก็ทำธุรกิจมันก็เหมือนเป็นความฝันเป็น passion อย่างหนึ่งที่ที่เราอยากทำให้มันประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็อยากเปลี่ยนวงการธุรกิจความงามธุรกิจอ่าคลินิกความงามอย่างเงี้ยครับให้มันเป็นธุรกิจที่ ใสสะอาดแล้วมันก็ มีมาตรฐานมากขึ้นมันก็เป็น passion หนึ่งอย่างที่เราอยากทำซึ่งตอนนี้เราก็กำลัง go on ไปตาม passion อยู่ซึ่ง เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นมาเรื่อยๆว่าสิ่งที่กำลังแบบตั้งใจทำมันจะดำเนินการไปยังไงอะไรเงี้ยครับอืม
เราไม่ปล่อยมือไปเลยใช่ไหมฮะกับวงการบันเทิงเพราะว่าผลงานมันก็น้อยลงไปเรื่อย
อ่าจริงๆปล่อยมือไหมก็คงคิดว่าไม่ปล่อยมือเลยครับก็คือคงต้องมีผลงานบางอย่างที่ยัง เเลี้ยงให้เราอยู่ในวงการบันเทิงได้อยู่บ้างเนี่ยครับอย่างตอนนี้สมมติว่าเวลามีร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยฮะอาจจะแบ่งมาวงการบันเทิงสักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจะไม่พยายามให้มันเยอะจนถึง ห้าสิบ ห้าสิบเพราะว่าจริงๆแล้วในส่วนของการทำทำคลินิกเนี่ยมันต้องใช้เวลาโฟกัสค่อนข้างเยอะมากหลายๆคนอาจจะมองว่าเอ้ยไม่ก็ไม่มีอะไรก็เข้าตรวจหรืออะไรเฉยๆแต่ว่าสิ่งที่เราทำเบื้องหลังจริงๆมันมันเยอะกว่านั้นอีกเยอะอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่หลายๆคนเขากลัวไงว่าแบบเออการที่แบบพอเราไปพุ่มตรงนั้นเปิดสาขาเยอะแยะมากมายเลยมันจะทำให้เหมือนงานใน
อืม ครับ อืม
คนจะลืมหรือเปล่า
วงการเราลดลง
อ๋อจริงๆก็เป็นไปได้นะถ้าถ้าเกิดคนจะลืมหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนตัวก็มองว่าจริงๆได้อยู่วงการบันเทิงมาสิบปีแล้วแล้วก็เรียนหนังสือไปแล้วก็ทำงานวงการบันเทิงควบคู่กันไปมาแบบว่าตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับสิบกว่าปีแล้วอ่ะก็เลยคิดว่าเออบางทีถ้าสมมุติว่าโชคชะตาคือตอนเข้ามาวงการบันเทิงก็ไม่ได้เข้ามาด้วยแบบรูปร่างหน้าตาหรือร้องเพลงเพราะนึกออกไหมมันก็แบบดวงมันก็พามาโชคชะตาพามาแล้วก็ก็เลยมองว่าถ้าวันหนึ่งโชคชะตามันแบบมันมันพอแล้วกับเราอะไรเงี้ยแล้วก็ก็พอแล้ว
ถ้าวันหนึ่งแบบชื่อเสียงมันจะลดหายไปเรื่อยๆก็โอเคใช่ไหมหมอ
<laughs> อืม คงต้องเป็นอย่างนั้นใช่ครับเพราะว่าไม่ได้ปลงนะแต่ว่าคิดว่ามันเป็นสัจธรรมมากกว่าคือไม่มีใครสามารถที่จะอยู่ค้างฟ้าได้วันหนึ่งลิก็อย่างสมัยก่อนถ้าเกิดเป็นสิบปีก่อนวันหนึ่งลิก็เคยมีแฟนคลับที่มาห้อมล้อมแบบ
เราปลงเหรอ เออ
แบบเนี้ยมันก็เป็น
มันปังเยอะด้วยตอนนั้นเออ
มันก็เหมือนแบบเราก็เคยมีแต่วันเนี้ยวันเนี้ยเราก็ไม่ได้
พี่ลิมองกล้องหน่อยเร็วพี่ลิมองกล้องหน่อย
<laughs> เอาเหรอ เอา
เออเหมือนเราคุยกันแล้วตอนนี้
เออไม่แต่ว่าวันเนี้ยวันเนี้ยมันวันเนี้ยภาพเนี้ยมันเป็นของน้องๆแล้วอ่ะมันเหมือนส่งไม้ต่อไปแล้วอ่ะมันเหมือนแบบเป็นยุคของเขามันเป็นมันไม่ใช่ยุคของเราแล้วซึ่งเรา
อ่าอ่า
ถ้าเรามานั่งคิดน้อยใจว่าอุ้ยเราไม่เห็นมีแฟนคลับเยอะเหมือนเขาเลยในปัจจุบันนี้มันก็เป็นเหมือนแบบชีวิตมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วก็แค่ทำก็เข้าใจกับมันแล้วก็อยู่กับสิ่งที่เรามีแล้วสิ่งที่เราพอใจแล้วก็ทำในสิ่งที่เรารักดีกว่า
อ่าหมอตอนนี้ยังยังกังวลเรื่องธุรกิจอยู่ไหมเพราะก่อนหน้านี้เราเคยออกมาพูดว่าแบบเออในฐานะที่เราเป็นเจ้าของอะไรเงี้ยเราต้องแบกรับอะไรหลายอย่างเยอะมันมียังมีความกังวลอยู่ไหมเรื่องแบบต่าง
อืม แบกรับ จริงๆการเปิดคือคือแค่คำว่าคลินิกอ่ะมันก็มีมาตรฐานมามามาครอบคลุมชื่อของมันแล้วเงี้ยครับแล้วการที่เราแบบเป็นเจ้าของแล้วก็เปิดหลายๆสาขาเนี่ยครับมัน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 มากกว่าการที่จะเอาสายตาเราเนี่ยไปมองเห็นทุกๆอย่างได้แล้วมันเป็นเรื่องของการวางระบบการการวางพนักงานการวาง มาตรฐานที่ที่ทุกที่จะต้องเหมือนกันและความยากมันอยู่ตรงนั้นแล้วก็เวลาเกิดปัญหาเราก็ต้องอยู่ standby พร้อมแก้ตลอดเวลาพร้อมแก้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ complain ต่างๆเรื่องของเอ่อความผิดพลาดทางการรักษาที่มันเกิดขึ้นซึ่งมันสามารถเกิดขึ้นได้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเล็กหรือเล็กน้อยหรือว่าใหญ่โตก็ตามอะไรเงี้ยครับซึ่งตรงนี้ก็คือสิ่งที่จะต้องแบบคอย standby หรือว่าคอยนั่นแหละคอย คอยโฟกัสมันอยู่ตลอดเวลาครับแบบห้ามหายไปไหนเลยอะไรเงี้ย
คนที่อยากไปจิ้มกับหมอจิ้มได้ที่ไหนคะ
อืม
อยู่เข้าสาขาไหนเราเข้าสาขาไหน
<laughs> ขาย ขายเลยเหรอก็เออก็เดอะริสคลินิกนะฮะตอนนี้มีสามสาขานะฮะก็มีที่ทาวน์อินทาวน์อารีแล้วก็บางนานะครับตัวริทหลักๆเข้าที่ทาวน์อินทาวน์
เออ อ่า
ใช่ก็เอ่อแต่ว่าขอเป็นเอ่อ by appointment ละกันก็คือนัดเป็น booking ไปก่อนใช่
นัดหมายก่อน
เออแล้วงานวงการจากนี้มีอีกไหมครับคุณหมอ
มีครับเดี๋ยวกำลังจะมีถ่ายละคร ครับก็กับทำกับทางช่องวันอุ้ยเออ <laughs> เออหมายความว่ามีถ่ายละครแล้วก็เออเออนั่นแหละครับมีเออ
เออไม่เป็นไรพูดได้เลย เออ <laughs>
<laughs> แต่ว่าเป็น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 ละครอาจจะหกตอน
ก็ไปเรื่อยๆเนาะ
อ่า
สั้นๆรับละครยาวๆแบบว่าเป็นละครหลังข่าวยังไม่ได้อืม
โอเค
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะอินเสิร์ตก่อนนะคะคุณหมอ
ครับ
เดี๋ยว insert ก่อนนะ